The Family Buddy of Your Life.
พบกันอีกครั้งใน EP นี้นะคะ กับเรื่องลับเจ้าตัวเล็กค่ะ คุณหมอวนิดาเปาอินกุมารแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ กับนิ้งนันทิยาจิตตะโสภาวดี สวัสดีคุณหมอวนิดาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนิง
ค่ะ วันนี้เจอกันอีกหนึ่ง EP นะคะ เราขยับทำความรู้จักรู้ใจลูกในช่วงวัยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับลูกวัย 15-17 ปีค่ะ วัยรุ่นเต็มตัวเลยนะคะ วัยนี้เนี่ย
กำลังจะหลุดออกจากวัยรุ่นแล้ว
ค่ะ เป็นช่วงวัยรุ่นตอนปลายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววัยนี้ยากหรือง่ายกว่าวัยอื่นๆคะคุณหมอ
จริงๆวัยรุ่น 15-17 เนี่ยยังเป็นวัยรุ่นตอนกลาง แต่ว่าวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยจะคล้ายผู้ใหญ่ ก็แปลว่าเขากำลังจะหลุดไปสู่วัยรุ่นตอนปลาย
อืม
ซึ่งมีความคล้ายผู้ใหญ่มากขึ้น อารมณ์ซึ่งเราพูดกันไว้ว่า 12-14 ปีเนี่ยจะเป็นพุ่งปี๊ดดิ่งลงไปสุดเนี่ย มันจะค่อยยังชั่วขึ้นหน่อย
อืม
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ ดีใจแทนด้วยค่ะ
พูดถึงเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ คือประเด็นก็คือเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ย วัยรุ่นเขาจะมาบอกเราว่า เขาเป็นซึมเศร้า เขาเป็นซึมเศร้า คุณหญิงเคยได้ยินไหมคะ
อืม เคยได้ยิน
เขาจะโทรไปตามฮอตไลน์แล้วบอกว่าเป็นซึมเศร้า หรือบางรายเนี่ยบอกว่าแม่พาไปหาหมอหน่อย
อืม
หนูเป็นซึมเศร้า
อืมอืม เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็น
ใช่ค่ะ จริงๆเป็นเพราะว่าอารมณ์มันดิ่งจริงๆ
อืม
โดยเฉพาะในวัยก่อนหน้านี้นะคะ 12-14 แต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังขึ้นคงลงได้ในวัย 15-17 เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งเขารู้สึกแบบนั้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นอยากย้ำเรื่องอารมณ์นิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าลูกมาบอกว่าตัวเองเศร้า หรือว่าบอกให้พาไปหาหมอหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พ่อคุณแม่บางคนก็ตกใจบอกเฮ้ยคิดไปเองไม่จริงหรอกไม่เอาไม่ไปอะไรเงี้ย
อืม
โดยเฉพาะคุณแม่บางคนก็พูดว่า จิตแพทย์เนี่ยนะ
อืม
ลูกฉันไม่ได้เป็นโรคจิตอย่าไปคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดนิดนึงนะคะ
เออ เออ
อารมณ์ซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงจิตแพทย์เนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่มีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์เท่านั้นที่ไปพบได้นะคะ ทางออกอีกทางหนึ่งก็อาจจะพบนักจิตวิทยาหรือว่าพบกับพวกกลุ่มนักจิตวิทยาให้คำปรึกษา
อืม
พวกนี้ก็จะช่วยได้นะคะ นี้เราจะแยกได้ยังไงระหว่างพวกที่มีปัญหาเรื่องแบบโรคซึมเศร้าเลยเนี่ย ก็คือดูว่าเรื่องจริงๆมันน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าความเศร้านี่มันไปไกลมาก
อืม
หรือว่าจนกระทั่งไม่สามารถทำกิจวัตรได้ตามปกติ คือมันทำให้ดิ่งซะจนแบบไม่อยากทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามันรุนแรงมากจนกระทั่งสูญเสีย ฟังก์ชันหรือว่าการทำกิจวัตรตามปกติ การเรียน การนอน การกินอะไรเงี้ย อันนี้ควรพบแพทย์เลย แต่ถ้าสมมติเขาแค่รู้สึกเศร้า เขาแค่รู้สึกอยากร้องไห้ จริงๆถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำเป็น ก็คือฟังเป็น ยอมให้เขาบอกความเศร้าของเขาออกมา คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทำหน้าที่ เป็นคนที่จะช่วยลดอารมณ์เศร้านั้นได้แต่ถ้ามันเกินกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะดูแลได้เนี่ย
อืม
ก็พบนักจิตวิทยากรได้นะคะ
ค่ะบางคนอาจจะบอกว่าอย่าคิดมากนะลูกไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากลูกคิดมากไปเองหรือเปล่า
จริงๆก็ถูกนะคะว่า อย่าคิดมาก แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่สมองส่วนคิดนะสิ มันเป็นสมองส่วนรู้สึก
อืม มันห้ามไม่ได้อะ
มันห้ามไม่ได้
อืม
ความคิดอาจจะห้ามยาก แต่ความรู้สึกเนี่ยห้ามไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็คือต้องยอมรับอย่างนี้ค่ะ ว่าความเศร้ามันเป็นเรื่องจริง เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ยอมรับมันก่อนแล้วก็จะช่วยเขาได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ช่วงเวลาของ 15-17 เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาพัฒนาทั้งเรื่องของความคิดและเรื่องของการเป็นตัวตน เหมือนกับ แต่ละคนเนี่ยมีความไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่วงที่จะพัฒนาไปสู่การไม่เหมือนกับคนอื่นเนี่ยแหละค่ะ
อืมๆ
ทำให้เป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าสู่วัยที่จะเตรียมที่จะไม่พึ่งพา
อืม
คนอื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตอนแรกเป็นลักษณะของการมีเพื่อน การมีอาจจะเข้าสู่เรื่องของความเสี่ยงในเรื่องเพศได้ แต่จะไม่ค่อยรู้สึกเหมือนเป็นคนรัก แค่แบบอาจจะหวือหวาเฉยๆ แต่ตอนนี้มันจะเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นคนรักแล้วนะคะ
อ
ในวัยืนี้
ม
แล้วก็ทำให้ มีโอกาสที่จะเข้าสู่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเทียบกับวัยก่อนหน้านี้วัยนี้จะมีความขัดแย้งน้อยลง คือว่าความที่เรื่องอารมณ์มันไม่ปรี๊ดมากค่ะมันก็เลยทำให้เขามีความสงบลง
ค่ะ ไม่ปรี๊ดอืม ค่ะ
แล้วก็มีความสามารถในการดูแลตัวเองเหมือนกับเราบอกว่า 12-14 เนี่ยเขากำลังดูแลตัวเอง เขาไม่ค่อยได้ยินคนอื่น ไม่ค่อยแคร์คนอื่น
อืม
เพราะว่าตัวเขาภายในนี่มันสับสนมาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พอเขาดูแลตัวเองได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาเริ่มที่จะเข้าใจมองเห็นมุมของคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เห็นอกเห็นใจพ่อแม่
เริ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ก็อย่าไปให้เขาเห็นอกเห็นใจเยอะนะคะ เพราะว่า <laughs> ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยจริงๆมันใช้สมองส่วนหน้าเหมือนกันค่ะ
อื
ก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่พัฒนาเหมือนเรานะคะ
ม ค่ะ
ก็เริ่มมีแผนอนาคตนะคะ
อื
ใช้เหตุผลก็ดีขึ้นด้วย
ม
เพราะว่าสมองส่วนหน้าเริ่มเติบโตตามมาแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ยังมีสมองในศาสตร์ของการเชื่อมโยงสายใยประสาทได้ดี เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ ถ้าต้องการฝึกศักยภาพไหนก็ยังเป็นโอกาสทองอยู่ค่ะคุณหญิง
ยังได้อยู่นะคะ
ยังได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นสมมุติว่าอยากเรียนภาษาที่3
ค่ะ อื
ไปเรียนตอนผู้ใหญ่
มๆๆมันก็ยากแล้วอะค่ะ
work ไหมคะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีค่ะที่จะทำทักษะที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ดีนะคะ
อืม เล่นดนตรี
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
สมัยหนิงอะนะต้องเล่นกีตาร์คุณหมอไม่งั้นไม่เท่
อย่างนี้คุณหญิงก็น่าจะเล่นเป็นสิคะงั้นเนี่ย
ต้องลองมาหัด อ๋อหนิงก็เล่นได้แค่สองสามคอร์ดแล้วเจ็บนิ้วค่ะแล้วหนิงก็เลิกไปเอ๊ะถ้าหนิงมาเจอคุณหมอก่อนเนี่ยจะได้พัฒนาศักยภาพเป็นนักกีตาร์มือหนึ่งของโลกก็ได้นะคะ
ดีค่ะ อย่างน้อยคุณหญิงก็ดูมี passion กับมันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมติว่าเราฟังเป็น เราเปิดโอกาสให้เขาดูแลตัวเอง เปิดโอกาสให้เขามีส่วนตัดสินใจในชีวิตที่มันเป็นชีวิตของเขาได้
อืม
โดยที่เราถอยออกมาเป็นผู้สนับสนุนค่ะ
อื
ไม่ใช่ผู้แสดงนำแล้วเนี่ย
ม ค่ะ
เขาก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม เขาก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
ก็แปลว่าเขายังมีอะไรที่ทำอะไรที่ดูเหมือนไม่ได้ใช้การไตร่ตรองที่ดีแล้วก็ทำไปด่วนๆ
ค่ะ
แล้วเกิดผลเสียหายได้หลายอย่าง อย่างที่อันตรายก็คือเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ
อืม
บางครั้งบางคราวเวลาที่เด็กอ่านอะไรไปแล้วตอบเร็วๆเนี่ยนะคะมันเป็นการตอบด้วยอารมณ์เนี่ย
ค่ะ
บางที แก้คืนยาก
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งบางคราวเวลาถูกเพื่อนชักจูงให้ทำนู่นทำนี่ผ่านโซเชียลถ่ายคลิปคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
ยอมทำตามกู้กลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช
มันก็จะมีความยุ่งนิดนึงนะคะ
่
ถึงแม้ว่าจะไม่พุ่งเท่ากับวัยก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ยังพุ่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเด็กได้เรียนรู้เรื่องอารมณ์ รับรู้อารมณ์ได้เร็วก็จะช่วยได้เยอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ก็ต้องฝึกกันนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เขารู้สึกอะไรขึ้นมา ก็ลองบอกให้เขาทบทวนว่าตอนนั้นเขารู้สึกอะไร สมมุติเขาได้ทำอะไรหรือพูดอะไรไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียใจ
อืม
ก็อาจจะบอกว่าให้หนูลองย้อนกลับไปก่อนที่หนูจะลงมือทำตอนนั้นหนูรู้สึกอะไร
อืม
แบบนี้ค่ะ เป็นการฝึกให้รับรู้อารมณ์ได้เร็ว บางทีพอรับรู้ได้เร็วแล้วเราไม่พุ่งเนี่ย เวลาที่เราตัดสินใจทำมันก็จะเป็นการตัดสินใจทำที่มีผลเสียน้อยกว่า
อืม
แล้วก็ เวลาที่ตอนที่คุณหญิงเป็นวัยรุ่นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาจะมาเช็คนู่นเช็คนี่ไหมคะ อย่างเช่นไดอารี่อะไรอย่างนี้
มีค่ะเราไม่ชอบ
เปิดห้องมาแล้วก็
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยที่ชอบมาดูของส่วนตัวค่ะคุณหมอ <chuckles>
ค่ะ เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรจะรับทราบไว้นะคะ ว่า เขาต้องการเหมือนเราอะค่ะ เราไม่ต้องการให้ใครมายุ่งเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็เหมือนกัน เราอยากให้ลูกเป็นผู้ใหญ่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องการการดูแลแบบผู้ใหญ่ค่ะ
เราต้องปฏิบัติกับลูกเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ให้ใช้วิธีการวางใจในตัวลูก
อืม อืม
ว่าเราดูแลเขามาจนถึงขนาดนี้แล้วอะ ทำไมเราถึงไม่ไว้ใจเขาคะ
เราต้องเชื่อมั่นในฝีมือเรามั่งแหละเนาะ <chuckles>
ใช่เราต้องเชื่อมั่นในฝีมือเรา แล้วก็เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่เขาจะบอกเราเมื่อเกิดปัญหาค่ะ
อืม
วางใจในตัวลูกที่เขาจะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
และก็ทำตัวเองให้เป็นเซฟโซนสำหรับลูกที่เขาจะบอกเราเมื่อเกิดปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสองแรงร่วมกันระหว่างเรากับลูก ยังไงเรื่องต่างๆก็รอดอยู่ดีค่ะ
อืม เพราะว่าอันนี้พูดในมุมของวัยรุ่นนะคือหนิงก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
น่าให้ค่ะ
<chuckles> ได้อยู่นะคือหนิงก็จะมองว่า เรื่องบางเรื่องเราไม่ได้บอกพ่อไม่ได้บอกแม่เนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเอาอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะจัดการกับมันได้เราก็เลยเลือกที่จะไม่บอกนะคะแต่ว่าคือหนิงอะด้วยความที่หนิงไม่ใช่คนที่จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อให้แม่ฟังด้วยล่ะแต่ว่าในเรื่องบางเรื่องที่
อืม อืม อืม
ท่านอาจจะมารู้ทีหลังเนี่ยแล้วก็อาจจะมีโกรธมีงอนอะไรบ้างนะแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นก็คือเรารู้สึกว่าเราจัดการได้ อืมนะคะ <chuckles>
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องหลายเรื่องที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยจัดการเองได้ แต่มันก็จะมีบางเรื่องเหมือนกันค่ะที่
ค่ะ
ถ้าวัยรุ่นไม่ปรึกษาผู้ใหญ่เนี่ยจะจัดการยากมาก คุณหญิงพอจะนึกออกไหมคะว่าเรื่องอะไร
อืม ยังจำไม่ได้แล้วค่ะ
ท้อง
ไม่ค่ะคุณ <laughs> อ๋อเรื่องทองโอ้โฮอันนั้นเรื่องใหญ่ค่ะไม่บอกไม่ได้ค่ะ
หมายถึงว่าเรื่องท้อง
<laughs> อันนั้นไม่บอกไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันมีบางอย่างจริงๆค่ะที่ วัยรุ่นเนี่ยไม่รอดค่ะถ้าไม่บอกจริงๆผู้ใหญ่บางคนก็ไม่รอดนะคะถ้าขอความช่วยเหลือไม่เป็นเพราะฉะนั้นมันก็มันยากจริงๆสำหรับเรื่องที่มันยากจริงๆแล้วเรามีช่องทางที่มันเปิดออกที่ปลอดภัยพอเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราอยู่สวยๆได้เลยค่ะบอกลูกว่า
อืม
แม่พร้อมจะแก้ปัญหาให้หนูถ้ามันเกิด
เหนือบ่ากว่าแรงค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่สวยๆได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็น safe zone สำหรับเด็ก
ค่ะ
การที่เราไม่เป็น safe zone สำหรับเด็กเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความกังวลนะคะไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไม่เปิดโอกาสนะอย่างเช่น
อืม อืม
พอลูกมาเล่าเรื่องแฟนลูกเราก็ทำหน้ากังวลไปก่อน
อืมอือๆๆๆ
คือโดยความที่เราไม่รู้ตัวนะบางทีเราก็จะฝึกมาแล้วว่าจะเป็น safe zone แต่ว่าความกังวลของเรากับแม่กับลูกนี่จริงๆมันห้ามยาก
อืม ใช่
มันก็อาจจะมีอย่างนั้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมีบางเรื่องเหมือนกันค่ะที่เด็กเอาไม่อยู่ พ่อแม่บางรายเนี่ย ถ้ากล้าๆหน่อยนะคะหมอแนะนำให้บอกไปเลยค่ะ ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นบอกแม่เลยนะ
อ๋อ
อย่างเช่นมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ป้องกัน
ค่ะ
ถ้าหนูท้อง
ค่ะ
ถ้าหนูไปทำใครท้อง
เออๆๆๆๆ
ถ้าเป็นผู้ชายเงี้ย บอกแม่เลยนะเพราะว่าไม่ว่าแม่จะโกรธหรือเสียใจหรือเปล่าหรือว่ามากน้อยแค่ไหนจะไม่มีอะไรที่มากเกินกว่าความรักที่แม่ต้องการช่วยเหลือทั้งลูกและคู่ของลูกให้ปลอดภัยตกลงตามนี้นะจ๊ะ
อืม คือเกริ่นไปก่อนได้เลย
ได้เลยค่ะ
ให้ลูกรู้สึกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
แม่รับได้กับเรื่องแบบนี้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ในบางครอบครัวหนิงรู้สึกว่า เด็กจะรู้สึกว่าพ่อแม่จะต้องรู้สึกแย่กับการที่เขาไปมีอะไรกับแฟนอะแล้วก็เลยเลือกที่จะไม่พูด
แน่นอนค่ะเด็กจะรู้เรื่องพวกนี้ว่าพ่อแม่เนี่ยน่าจะรับได้ยากแต่ว่าเด็กจะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะพ่อแม่แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด
อืม อื
แล้วก็พ่อแม่ชอบทำท่าเหมือนตัวเองแบบรับไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอเอาเข้าจริงเมื่อเกี่ยวกับลูกแล้วในที่สุดพ่อแม่ก็จะตั้งหลักแล้วก็รับมันให้ได้ค่ะแล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าที่เขาจะไปตามเพื่อนแล้วก็แก้ปัญหากันเอง
ม <chuckles> ค่ะ เนาะ
ก็อาจจะบอกอีกเรื่องก็ได้ค่ะว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยจริงๆเนี่ยแม่ขอนะ
อืม
แล้วก็ถามเขาก็ได้ค่ะว่าเขามีโอกาสที่จะเข้าสู่สารเสพติดประเภทไหนบ้างหรือเปล่าโดยวิธีไหน
อืมอือฮึ
แต่ว่าถ้าบอกไปแล้วสมมุติว่ามีหรือไม่มีเขาบอกหรือไม่บอกก็ตามก็บอกเขาว่า แต่แม่อยากรู้นะ
อืม
ไม่ว่าจะยังไงแม่ก็อยากรู้เรื่องนี้เพราะว่าแม่คิดว่าถ้าสมมติว่ามันเลยก้าวข้ามผ่านจุดที่มันเป็นอันตรายแล้วเลยออกไปเนี่ยมันกลับมายาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแม่ก็อยากรู้ให้เร็ว
ค่ะ
แม่จะตั้งหลักแล้วก็พยายามที่จะดูแลกันและกันนะลูกแม่จะพยายามที่จะไม่ใช้วิธีการแบบเหมือนกับตำหนิต่อว่าหรือสั่งสอน
อืม
แม่อยากเป็นแม่ที่ดีสำหรับลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบอกงี้ไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะมีน้องที่ทำรายการ Love Dose อะค่ะน้องดินน่ะ
อืมอืม
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็มีญาติๆที่ก็ติดยาเหมือนกันแล้วเขาก็มาเล่าให้แม่เขาก็ถามแม่เขาว่าแม่ถ้าลูกติดยาแม่จะว่ายังไงซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้ติดยานะคะ
อืม อืมอืม
แล้วแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วเขาก็ไม่อะไรก็ถามไปอย่างนั้นเองจนกระทั่งผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์
อืม อืม
เขาสังเกตเห็นว่าแม่เขาว่าซูบซีดมากกินข้าวไม่ได้เครียดมากเขาก็เลยถามว่าแม่เป็นอะไรแม่ก็บอกแม่ถามตรงๆนะลูกติดยาใช่ไหม <laughs> เขาก็แบบตกใจว่าทำไมแม่ไม่ถามเขาตรงๆแต่แม่เก็บงำความเป็นห่วงนั้นไว้แล้วก็แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเข้าใจว่าการที่ลูกถามแบบนั้นเนี่ยพอลูกไปเล่นกับยาเสพติดแล้ว
เออ
เขาก็บอกถ้าแม่ถามเขาตรงๆอ่ะแม่ก็ไม่ต้องมาเครียดแบบนี้แต่แม่อาจคือเรื่องบางเรื่องจะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่มองว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยกับเด็กอะค่ะ
อืมจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆต้องเตรียมตัวเยอะมากเลยเนาะในขณะที่วัยรุ่นก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่มันซับซ้อนมากหมายถึงในแง่ของการคิดไปล่วงหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่ผู้ใหญ่จะมีเรื่องของการกังวลหรือคิดไปล่วงหน้าได้เยอะมาก
เรื่องบางเรื่องเขาก็อาจจะอยากลองถามดูสมมติว่าเขาถามว่าถ้าหนูไปมีอะไรกับแฟนหรือว่าถ้าผมไปเผอิญมีอะไรกับแฟนขึ้นมาเนี่ย แม่จะว่ายังไงเขาอาจจะหลักถามเพื่อลองใจก็ได้เนาะ เป็นไปได้ไหม
ถ้า โยนหินถามทาง
โยนหินถามทางว่าแม่จะรู้สึกหรือพ่อจะรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงถ้าพ่อแม่โวยวายขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้อุ๊ยตายละโวยวายแปลว่าถ้าวันหนึ่งเขาทำขึ้นมาเนี่ย
เขาจะปิดเป็นความลับ
เขาจะไปเป็นความลับเขาไม่กล้าบอก
ใช่ค่ะ
อืม
ท่าทีของเราสำคัญมากในการที่จะบอกว่าลูกพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วบางทีท่าทีของเราก็อาจจะเป็นไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นด้วยนะคะ
ค่ะไม่รู้ตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ค่ะเพราะว่าความกังวลมันเยอะแต่จะบอกว่าอย่างนี้นะคะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ต้องลองอะค่ะเพราะว่ามันยากนะคะที่จะกำหนดให้วัยรุ่นเนี่ยไม่ลองอะไรเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะวัยรุ่นที่ ตัวการชื่นชมตัวเองหรือความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยน้อยก็จะยิ่งทำให้วัยรุ่นเนี่ยอยากลองหรือว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้น นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงทุกอย่างเนี่ยจะบอกงี้เลยค่ะทุกอย่างแก้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเราเนี่ย มีความหวังดีความปรารถนาดีความรักให้ลูกอย่างเต็มที่และมีการเปิดช่องทางที่มันเป็นช่องทางปลอดภัยให้เขาคุยกับเราได้ทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทุกเรื่องเอาอยู่ค่ะ
ค่ะ <chuckles> สำคัญว่าต้องเป็น safety zone นะคะให้กับลูก
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องระวังเหมือนกับเวลาที่เด็กมาพูดอะไรเนี่ย แล้วเราก็จริงๆเราอยากให้เขาเป็นคนตัดสินใจอะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราทำไม่เป็น เพราะว่าเรามีความลุ้นอะสมมติตัวอย่างก็ได้ คุณหญิงลองขออนุญาตทำอะไรบางอย่างที่ดูหวาดเสียวหน่อยสิคะ
อือหือ หวาดเสียวเหรอคะทำอะไรดีอะ ไปปีนเขากับเพื่อน หวาดเสียวไหมไปนอนค้างบ้านเพื่อน ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน ได้ไหมคะหวาดเสียวไหมคะ
โอเคค่ะ
<laughs> ได้ไหมอะ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนแล้วเราก็รู้มาว่าสมมติแม่ก็ซักถามมาแอบแอบดูแล้วก็ดูแล้วว่า เขามีแฟนแล้วก็แฟนไปด้วย
ใช่ แม่ขอไปเสม็ดกับเพื่อนพอเพื่อนบอกว่าไปเสม็ดเสร็จทุกราย
อ่า
<laughs> อันนี้แซวๆกันกับแม่หรือสมมติเล่นพูดเล่นกับแม่ขอไปเสม็ดกับเพื่อนค่ะแม่ แม่ก็จะถามว่ามีใครไปบ้างแม่ต้องถามมีใครไปบ้าง ก็มีเพื่อนที่อยู่แก๊งเดียวกันแล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อืม อืม
อ่า
โอเค ทีนี้สมมุติว่าแม่รู้แล้วว่าลูกเขามีแฟนแม่ก็อาจจะถามไปตรงๆแล้วแฟนหนูไปด้วยหรือเปล่า
อืม ไปค่ะแม่
โอเค อืมแม่อยากให้หนูเป็นคนตัดสินใจนะว่าจะไปไม่ไปแต่แม่ว่าอืมมัน จะไปดีเหรอลูกหรือยังไง
แม่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไปเนี่ยไปกันหลายคนแล้วก็นอนแยกชายหญิงแม่ไม่ต้องห่วงเลย
แม่ไม่ได้ห่วงแม่ไว้ใจหนูแต่
ทำไมแม่ชอบทำเสียงสูง
แม่ไว้ใจหนูแต่ว่าแม่ว่ามันอาจจะมีอืมมันอาจจะมีการดื่มอะไรมีไหม
<laughs> อ๋อเรื่องดื่มเหรอคะแม่เออ หนูว่าเอาจริงๆหนูว่ามันก็อาจจะต้องมีบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยแต่แม่ไม่อยากให้หนูดื่มใช่ไหม และแม่ไม่อยากให้หนูไปใช่ไหมแต่หนูอยากไปอะแม่ ได้ไหมอะเพราะเขาไปกันทั้งนั้นเลยถ้าหนูไม่ไปเนี่ยหนูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอเค ก็ประมาณว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าจริงๆกังวลแต่ไม่กล้าพูดแบบคุณแม่เมื่อกี้นะคะ คือมีความกังวลอะว่าแต่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองกังวลอะไรจริงๆก็กังวลว่า
อืม อืม อืม
ลูกจะดื่มแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วก็ไปเสียตัวอะไรเงี้ยเพราะแฟนไปด้วยโอเค
อืมอืม
อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นของแม่ซึ่งแบบ จริงๆกังวลแล้วก็ไม่กล้าพูดนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่แม่ก็คิดเหมือนเดิมแต่กล้าพูดนะคะเดี๋ยวลองใหม่นะคะ
อ่า ค่ะ
หนูจะไปเสม็ดไปกับใครอะลูก
ก็มีไปกับเพื่อนค่ะแม่ไปกับเพื่อนที่ห้องแล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนไปด้วยไปหลายคนแม่
แล้วแฟนไปด้วยปะ
ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันเขาก็ต้องไปอะค่ะ
ก็คือสรุปว่าแฟนไปด้วย
อื
เอาจริงนะที่แม่เป็นกังวลมีสองเรื่อง
ม อืม ค่ะ
ไหนหนิงลองบอกแม่สิว่าแม่ควรกังวลหรือเปล่า
เรื่องอะไรคะแม่
แม่ว่าหนิงรู้อะเรื่องแรกก็คือเรื่อง
อ๋อแม่กลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่กลัวเรื่องนั้นใช่ไหม
เรื่องเพศสัมพันธ์ลูก
อ๋อแม่ไม่ต้องห่วง
ยังไง
แม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าหนูไปกับเพื่อนหลายคนแล้วเราคุยกันแล้วว่าเราจะแยกห้องกัน
อืม
ผู้หญิงนอนบ้านหลังหนึ่งผู้ชายนอนบ้านหลังหนึ่งแม่
โอเคเรื่องนั้นเนี่ยแม่โอเคนะที่การตัดสินใจแบบนั้นแต่แม่อยากถามอย่างนี้มากกว่าว่า คือการเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วการอยู่ในบรรยากาศเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเคลิ้มและความรู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีใครฝืนธรรมชาติได้ถ้ามันมีโอกาสพอเหมาะพอเจาะ
อืมอืม
สำหรับหนิงเนี่ย ลูกคิดว่า ลูกพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือยัง
โอ้โห แม่พูดตรงมาก <laughs> แม่พูดตรงจนหนูเขินแทนเลยค่ะแม่
คือแม่จะบอกงี้ค่ะ
<laughs> แล้วหนูต้องทำไงอะคะแม่
แม่ ดีใจมากเลยที่หนิงถามเนอะเพราะว่าแม่จะบอกงี้ค่ะว่าเวลาที่เรากำลังเติบโตและเป็นธรรมชาติด้วยส่วนหนึ่งเราอย่าไปเชื่อว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ แม่อยากให้หนูอย่างนี้อยากให้หนูตัดสินใจเรื่องนี้อะค่ะว่าหนูจะ
อืม
พร้อมจะมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าถ้าพร้อมเป็นไปได้ไหมที่แฟนหนูอะจะยอมใส่ถุงยาง
อืม
ประมาณนี้เลยนะคะ
อืม แม่แต่ถ้าสมมุติว่า หนูห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้วหนูมีอะไรกับเขาขึ้นมาจริงๆอะแม่จะโกรธหนูไหม
อืม อย่างที่บอกนะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแม่น่าจะแค่ผิดหวังถ้าหนูไม่บอกไม่ได้ผิดหวังที่หนูมีเพศสัมพันธ์นะแต่ผิดหวังถ้าสมมติว่าหนูไม่กล้ามาเล่าให้แม่ฟัง
อืม อืม
ผิดหวังที่หนูไม่เชื่อว่าแม่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ฟังได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าหนูตัดสินใจจะไม่มี
อื ม
ก็อย่าอยู่ตามลำพังกับแฟนแต่ถ้าหนูตัดสินใจว่าจะมีก็ลองดูว่าหนูสามารถใช้ถุงยางได้ไหมแต่ว่าถ้ามีแล้วหนูเล่าให้แม่ฟังได้แม่ก็จะช่วยดูว่าแล้วถ้าใส่ถุงยางไม่ใส่ถุงยางกินยาป้องกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม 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 โหคือเขาพูดแบบตรงไปตรงมา
จริงๆพ่อแม่ส่วนใหญ่อาจจะพูดไม่ได้นะคะแต่ว่าหมอคิดว่าถ้าพ่อแม่เรียนรู้ที่จะพูดได้เนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลอีกต่อไปเลยค่ะในครอบครัว
อืมสำหรับลูกด้วยนะคะ
สำหรับลูกด้วยใช่ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วมันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย
แต่พ่อแม่หลายคนพูดได้นะคะพ่อแม่หลายคนก็พูดเป็น
ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นพ่อแม่สมัยใหม่นะคุณหมอพ่อแม่สมัยใหม่ก็จะเปิดกว้างกับเรื่องนี้มากขึ้นนะคะอืมอืมลองดูลองดูนะคะว่าต้องเป็นถ้าวันหนึ่งลูกวัยรุ่นมาขออะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงมากแบบนี้หนิงว่าอันนี้คือเสี่ยง สุดแล้วนะ
บอกจริงถามตรงค่ะ
<laughs> ต้องเปิดกว้างจริงๆนะคะแล้วก็พร้อมจะรับฟังในทุกเรื่องของลูกนะคะค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับการทำความเข้าใจลูกในช่วงวัย 15-17 ปีหนิงสังเกตอย่างหนึ่งว่า หลายอย่างมันต้องถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆเนาะอย่างเช่น
จริงค่ะ
การที่แม่หรือพ่อจะกล้าพูดเรื่องอะไรแบบนี้ถ้าแบบที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่แบบ ไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรแบบนี้แล้วอยู่ดีๆพูดโพล่งขึ้นมาบอกว่าฟังจากรายการหมอวนิดาแล้วก็พูดขึ้นมาอย่างเงี้ยลูกจะช็อกไหมคะคุณหมอ
จริงๆคุณหญิงพูดได้น่าสนใจนะคะเพราะว่าไอ้เรื่องของ Sex education
อืม
คือความรู้เรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยจริงๆเราควรจะทำมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มาตั้งแต่วัยที่พูดคุยกับลูกเลย
อืม
โดยวาระและโอกาสต่างๆอย่างเช่นดูละครเห็นเขาจูบกันอะไรเงี้ยแล้วลูกนั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ลูกอาจจะแบบพูดถามอะไรบางอย่างแล้วก็ให้ตอบนะคะให้พูดตรงๆกับลูกอย่าบอกโอ๊ยเอามือปิดตาลูกไม่ให้ดูแม่ดูได้คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม ยังเด็กอยู่อย่าไปดู
ใช่
อืม
แล้วพอโตมาก็สรุปว่าลูกไปเรียนรู้จากคนอื่น <laughs> ไม่ได้เรียนรู้จากพ่อแม่
อืมอืมอืม
นั้นเรื่องนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเพราะนั้นเราก็พูดกันด้วยการยอมรับธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะเพราะหนูก็เกิดมาก็เพราะเรื่องอย่างเนี้ยแหละ
ใช่ค่ะ
<laughs> เนาะ ค่ะก็ลองเปิดใจนะคะเพราะว่าหนิงว่า ความกังวลที่สุดเรื่องหนึ่งของคนที่มีลูกวัยรุ่นน่ะคือเรื่องเนี้ยไม่อยากให้ลูก ท้องก่อนวัยอันควรไม่อยากให้ลูกไปทำคนอื่นท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยหนิงว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่อันดับต้นๆที่พ่อแม่ก็กังวลด้วยนะคะว่าถ้ากังวลก็จัดการกับมันซะด้วยการพูดคุยเปิดอกกับลูกในเรื่องนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วของเรื่องลับเจ้าตัวไม่เล็ก <laughs> เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะเป็น EP ปิดท้ายของ episode ของเรื่องลับเจ้าตัวเล็กทั้งหมดเลยนะคะเป็นการสรุปรวมยอดรวมทั้งหมดของความรู้ในการดูแลลูกในทุกๆช่วงวัยจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามใน EP หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.